จะสอบกรณีพิเศษแล้วอ่านหนังสือยังไงให้ทันภายในหนึ่งเดือน แล้วสอบให้ได้ลำดับที่หนึ่ง ถ้าเกิดว่าพูดถึงเกณฑ์สอบคุณครูทุกท่านพอทราบดีอยู่แล้ว วันนี้ก็เลยจะพาไปดูข้อสอบจริงที่ออกรอบล่าสุดค่ะ ว่ามีจุดไหนที่ออกบ้างทั้งภาคกแล้วก็ภาคขอนะคะ ข้อสอบรอบที่ผ่านมาค่ะ ถามตรงๆเลยค่ะ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติปัจจุบันเป็นแผนฉบับที่เท่าไหร่ ง่ายมากเลยค่ะคุณครูก็ปัจจุบันฉบับที่ สิบสาม แต่ถ้าเขาถามเพิ่มว่าเป็นพศไหนใช่ไหมคะ ตั้งแต่ปีไหนก็ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ อันนี้คือข้อสอบจริงรอบล่าสุดเลยค่ะ แล้วก็แผนการศึกษาแห่งชาติค่ะ มีระยะเวลากี่ปี ยี่สิบ ปี แผนการศึกษาแห่งชาติกับยุทธศาสตร์ชาติระยะเวลาเท่ากัน แต่ว่าต่างกันที่พศนะคะ ถ้าเป็นแผนการศึกษาแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ค่ะ แต่ถ้าถามหายุทธศาสตร์ชาติค่ะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ ค่ะ ก็จำในส่วนของวิสัยทัศน์ค่ะ กับคติพจน์เท่านั้นเลยค่ะ ประกอบด้วย หก ยุทธศาสตร์ชาติได้แก่อะไรบ้าง อันนี้เราก็ต้องทราบไว้นะคะ แล้วถามอีกค่ะว่า ข้อใดไม่ใช่พระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบค่ะ ช้อยเขาเอาตัวนี้ค่ะ เป็นพลเมืองโลกที่ดี เขาเติมคำว่าโลกที่ดี เป็นพลเมืองโลกที่ดีก็ตอบเลยค่ะว่าข้อใดไม่ใช่ ถ้าข้อที่ใช่เขาจะบอกว่าเป็นพลเมืองที่ดีใช่ไหมคะ ไม่ต้องเป็นพลเมืองโลกนะคะ อันนี้คือข้อสอบจริงค่ะ มาดูประเพณีที่ออกข้อสอบบ่อยๆ ออกทุกปีของกรณีพิเศษค่ะ มีเชียงใหม่ค่ะ ยี่เป็ง แม่ฮ่องสอน งานปอยหลวง ปอยส่างลอยเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีสมุทรปราการค่ะ ประเพณีรับบัวค่ะ ตักบาตรดอกไม้ อันนี้สระบุรี เพชรบูรณ์อุ้มพระดำน้ำ อันนี้เด่นๆเลย ถ้าชลบุรีวิ่งควาย อันนี้เราจำได้อยู่แล้ว นครพนมไหลเรือไฟ ขอนแก่นผูกเสี่ยว ยโสธรบุญบั้งไฟ อ่ะมีเลยด้วยนะคะ ผีตาโขนค่ะ สุรินทร์ช้าง สกลนครแห่ปราสาทผึ้ง พัทลุงแข่งโพนลากพระค่ะ อันนี้ก็จะมาร์คให้ค่ะว่าที่ไหนออกบ่อยมากๆเลยที่เราไปค้นเจอข้อสอบเดิมมา มาดูตัวพรบการศึกษาแห่งชาติแก้ไขเพิ่มเติมปัจจุบันฉบับที่สี่แล้วนะคะ ของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เหตุผลการแก้ไขฉบับที่สี่ อันนี้ถามแน่นอนจัดตั้งกระทรวงอว กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยแล้วก็นวัตกรรมค่ะ พรบการศึกษาแห่งชาติเกิดจากกฎหมายฉบับใด อันนี้ออกทุกปีค่ะ เกิดจากมาตรา แปดสิบเอ็ด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยค่ะ มาดูตัวนี้ค่ะ นี่แอดมินทำสรุปเป็นกราฟให้ การศึกษาในระบบมีสองระดับ สองระดับมีอะไรบ้าง มีการศึกษาขั้นพื้นฐาน และการศึกษาระดับอุดมศึกษาค่ะ ขั้นพื้นฐานก็แบ่งออกเป็นก่อนประถม ประถม มัธยมใช่ไหมคะ แต่ถ้าเขาถามว่าการศึกษาในระบบ อ่า ถ้าเกิดถามว่าการศึกษาในระบบที่เป็นการศึกษาขั้นพื้นฐานแบ่งออกเป็นสามระดับเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็ก่อนประถม ประถม มัธยมนะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ไปที่ภาคขอวิชาการศึกษา ถามถึงหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ตอบเป็นถมต้นปลายนะคะ อันนี้ก็จะแตกต่างกันอย่าสับสนนะคะ การศึกษาภาคบังคับให้มีการศึกษาภาคบังคับ เก้า ปี เอา เก้า ปีตั้งแต่เมื่อไหร่ อันนี้ก็ย่างเข้าปีที่เจ็ดจนถึงย่างเข้าปีที่สิบหก อันนี้ก็ต้องทราบไว้เลย ครุสภามีฐานะเป็นอะไร อันนี้ข้อสอบจริงค่ะ ให้มีสภาครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยเรียกว่าครุสภา มีฐานะเป็นนิติบุคคลในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการ ข้อสอบจริงเลย ครุสภามีหน้าที่ มีหน้าที่อะไรบ้างนะคะ มีอำนาจหน้าที่อะไรบ้าง ก็กำหนดมาตรฐานวิชาชีพ ควบคุมความประพฤติ ออกใบอนุญาตให้แก่ผู้ประกอบวิชาชีพ พักใช้ค่ะ เนี่ย ออกใบอนุญาตพักใช้เป็นอำนาจหน้าที่ อ๋อ แล้วข้อสอบจริง ปีที่แล้วเขาถามหาตัวนี้ค่ะ วัตถุประสงค์ของครุสภามีอะไรบ้าง กำหนดมาตรฐานวิชาชีพ กำหนดนโยบายและแผนพัฒนาวิชาชีพ ประสานส่งเสริมการศึกษา และการวิจัยเกี่ยวกับการประกอบวิชาชีพ อันนี้ข้อสอบออกล่าสุดเลย สังเกตว่าวัตถุประสงค์ไม่มีออกใบไม่มีพักใช้นะคะ แต่มาอยู่ที่อำนาจหน้าที่ค่ะ แล้วถามอีกค่ะ การเตรียมความพร้อมและการพัฒนาอย่างเข้มเนี่ย ของครูผู้ช่วยเนี่ย การเตรียมความพร้อมและการพัฒนาอย่างเข้มเป็นเวลา สอง ปี สี่ ครั้งใช่ไหมคะ ครั้งที่หนึ่งและสองต้องผ่าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่สามและสี่ต้องผ่าน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็เออลาไปช่วยเหลือภรรยาที่คลอดบุตรเนี่ยค่ะ ลาได้กี่วันก็ สิบห้า วันใช่ไหมคะ ของคุณครูผู้ชาย พรบคุ้มครองเด็กถามหาตัวนี้ค่ะ ครั้งล่าสุด เด็กที่เด็กที่บิดามารดาเสียชีวิตเนี่ย เด็กที่ไม่ปรากฏบิดามารดาหรือไม่สามารถสืบหาบิดามารดาได้ เรียกว่าเด็กกำพร้าค่ะ ไม่มีใช่ไหมคะ อ๋อไม่ใช่ค่ะ เสียชีวิตไม่ปรากฏเรียกว่าเด็กกำพร้า แต่ไม่มีหรือมีแต่ไม่เลี้ยงดูเรียกว่าเด็กเร่ร่อน อันเนี้ยอย่าจำสับสนกันนะคะ เงินพกพคกค่ะ ได้รับเดือนละ สองพันห้าร้อย บาท ก็คือเงินเพิ่มสำหรับตำแหน่งที่มีเหตุพิเศษนะคะ คนพิการมีกี่ประเภท เก้า ประเภท เก้า ประเภทเน้นอะไร อ่ะเน้นหูหนวก หูหนวกอยู่ตรงไหน สูญเสียการได้ยิน เก้าสิบ เดซิเบลขึ้นไปเรียกว่าหูหนวก อ่ะ หูตึงล่ะ หูตึงก็สูญเสียการได้ยินน้อยกว่า เก้าสิบ เดซิเบล ลงมาถึง ยี่สิบหก เดซิเบล เรียกว่าหูตึงค่ะ แล้วก็บกพร่องทางสติปัญญาค่ะ แสดงอาการดังกล่าวก่อนอายุ สิบแปด ปีค่ะ แล้วก็จะมีออทิสติกใช่ไหมคะ ความผิดปกตินั้นค้นพบได้ก่อนอายุ สามสิบ เดือนค่ะ อันนี้คือประเด็นที่จะออกข้อสอบ แล้วก็จะมาตัวนี้ค่ะ พรหมวิหารสี่ใช่ไหมคะ คลองใจธรรมของผู้เป็นใหญ่ คฤหัสถ์ธรรมสี่ครองตน สังคหวัตถุสี่ครองคน อิทธิบาทสี่ครองงาน อันนี้ออกแน่นอนค่ะ แล้วก็ ซิปป้า ซิปป้าโมเดล เขาจะถามความหมายของ C C คืออะไร I คืออะไร P P ส่วนมากตัวนี้ค่ะ P ตัวแรก P ตัวที่สองเนี่ยชอบเอาไปออกข้อสอบค่ะ พี บี แอล Problem Problem Based Learning แล้วก็ Project Based Learning คืออะไรเห็นไหมคะ จะต่างกันนะคะ Inquiry การสืบเสาะหาความรู้ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ อุปนัย Inductive กับ Deductive ตัวนี้ อุปนัยกับนิรนัยคืออะไร บิดาแห่งวงการจิตวิทยาตารางตัวนี้ค่ะ ออกไม่น้อยกว่า สามถึงสี่ ข้อค่ะ ของแต่ละรอบนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ การเรียนรู้แบบต่างๆนะคะ ตัวนี้เคยออกข้อสอบค่ะ การแสดงบทบาทสมมุตินะคะ role playing แล้วก็ถ้าพูดถึงลักษณะของเครื่องมือทางด้านการวิจัยใช่ไหมคะ ก็จะพูดถึงความเที่ยงตรง วัดได้ในสิ่งที่ต้องการจะวัด มีความเชื่อถือได้ วัดได้คงที่แน่นอน มีอำนาจจำแนก ความเที่ยงตรงมีค่าเท่าไหร่ ไอ โอ ซี เท่าไหร่ เชื่อมั่นเท่าไหร่ ค่าความยากอ่ะ P ที่ยอมรับได้อยู่ที่เท่าไหร่นะ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดแปด P ที่ดีมากอยู่ที่เท่าไหร่ ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดหก อย่างเงี้ยค่ะ ระดับการวัดตัวแปร นามบัญญัติเรียงลำดับอันตภาคอัตราส่วน ส่วนตัวสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษานี่ก็ส่วนมากเป็นออกเป็นคอมพิวเตอร์ช่วยสอน ซี เอ ไอ อย่างเงี้ยค่ะ มาดูประเด็นข้อสอบอันนี้ออกทุกปีค่ะเนี่ยค่ะ ในกรอบเนี้ยค่ะ ออกทุกปีเลย ใครเป็นผู้จัดทำสาระของหลักสูตรก็สถานศึกษาใช่ไหมคะ ใครเป็นผู้กำหนดหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้จัดทำหลักสูตรท้องถิ่นคือใครอย่างเงี้ยค่ะ ออกทุกปีค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เด็กเปรียบเสมือนผ้าขาว อันนี้น่าน่าจะรุสโตเนี่ยน่าจะคุ้นกันอยู่แล้ว เงื่อนไขก็เป็นของพาฟลอฟ กลวยประสบการณ์เอสกาเดลใช่ไหมคะ จิตใต้สำนึกซิกมันฟอย อนุบาลก็จะเป็นเฟอร์เบลนะ ซิกมันฟอยก็จะเป็นจิตวิทยาโลกจิตวิเคราะห์ก็เคาะฟอยใช่ไหมคะ วุ้นก็ทดลอง อัลเฟรดบิเนชลปัญญา จอห์นบีวัตสัน พฤติกรรมแผนใหม่ พฤติกรรมนิยม เลอวินทฤษฎีสนาม สเติร์นคิดค้น ไอ คิว อี คิว เอ็ม คิว เอ คิว อันนี้ก็ออกข้อสอบบ่อยเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ สังเกตว่าเอกสารเนี่ยจะรวบรวมทั้งหมดเลยว่าตรงไหนออกข้อสอบบ้างนะคะ เป็นประเด็นข้อสอบที่ออกข้อสอบจริงที่เรารวบรวมไว้ในชีต แล้วก็คุณครูที่สั่งซื้อไปค่ะ บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะ รอบล่าสุดที่ผ่านมาที่สอบไปเมื่อเดือนสิงหา ว่าออกตรงมากเลยค่ะ อ่านแค่ชีตชุดนี้ชุดเดียวได้ลำดับที่หนึ่ง แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เรามีแถมฟรีกลุ่มติวให้ด้วยค่ะคุณครูติวทั้งภาคกแล้วก็ภาคขอนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณครูสนใจเอกสารชุดนี้ค่ะ พิมพ์คำว่าสนใจใต้โพสต์หรือว่าทักกล่องข้อความหาแอดมินก็ได้นะคะ